ยิ้มให้เพื่อนๆดู ฟินมาก สวัสดีแม่เอาบางพลปฏิสิมนะคะวันนี้แม่มีของมาฝากเพื่อนๆมันคือสตรอเบอรี่เนาะมันคือสตรอเบอรี่ที่แพงมากเพราะว่ากล่องหนึ่งตกลูกละ10 บาทเนาะ แพงมากๆแล้วแบบแม่ก็เลยแบบค้างเมนูเพื่อนๆไว้หลายเมนูเลยวันนี้แม่จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูโมจิสตรอเบอรี่คือครั้งแรกอีกแล้วคือหลายๆคลิปของพี่แม่ที่มาทำ YouTube ส่วนใหญ่จะครั้งแรกหมดเลยเนาะก่อนอื่นเลยเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเด็ดขั้วเขาออกก่อนเนาะ แม่จะพยายามเลือกลูกน้อยๆค่ะเพราะว่าจะไปทำเป็นไส้เนาะเพราะว่าจะ บีบครีมไปด้วยเดี๋ยวไส้จะทะลัก เอาลูกน้อยๆ <laughs> เลือกซื้อมาแบบลูกใหญ่แต่ว่า มาเลือกเอาลูกน้อยๆทำคนเราเนาะ สอง มีแต่ลูกงามๆเลยเนาะเดี๋ยวแม่จะเอาไปล้างทำความสะอาดให้เขาแห้งสนิทเลยค่ะ มาดูกันว่าแป้งข้าวเหนียวที่แม่ใช้วันนี้เป็นยี่ห้ออะไรเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นรูปกุหลาบเนาะไม่แน่ใจเป็นยี่ห้อของเขาหรือเปล่าแต่ว่าซีวูเป็นคนนำเข้าซีวูน่าจะเป็นบริษัทของคนจีนหรือว่าฝรั่งอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ สารพัดปัญหาอีกแล้วเนาะเพราะว่าอย่างเครื่องชั่งของแม่แบตหมดแม่ต้องใช้ verb to เดาเนาะ verb to เดาก็จะกะสัดส่วนทีนี้คือก็จะมีเป็นถ้วยเนาะมีเป็นถ้วยแล้วก็อย่างน้ำตาลคือแม่กะให้เพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่ารสชาติออกมาเป็นยังไงแล้วก็เพื่อนๆสามารถปรับรสเอาหวานหรือว่าอะไรตามชอบได้เลยเนาะมาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะคือง่ายๆเลยนะแม่ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปเนาะวันนี้ใช้แป้งอย่างเดียวเนอะคือแบบเป็นสูตรง่ายๆเลยน้ำตาลทรายค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ เสร็จแล้วจะมาเติมน้ำค่ะ แม่จะใช้วิธีค่อยๆเติมเนาะ แต่สำหรับเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ใส่สูตรให้เพื่อนๆอีกทีค่ะ วันนี้มีตัวช่วยเป็นสีผสมอาหารด้วยค่ะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีอ่ะไม่ต้องใส่เหมือนแม่ก็ได้ เพื่อนว่าแม่มีอ่ะเนาะก็เลยเอามาใส่ค่ะ ป๊าดคือหยดเดียว ปรับเอาสีตามชอบได้เลยค่ะแม่ก็คือกะเอานะอันนี้ก็คือประมาณ3หยดค่ะ เพราะว่าอย่างสีที่เมืองไทยเนาะก็จะเป็นเอาสี หมายถึงว่าความข้นจะไม่เหมือนกันเนาะ แม่ก็คือเอาสีที่ต้องการได้เลย ใช้พลาสติกปิดแบบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปเข้าไมโครเวฟกันค่ะใส่ไมโครเวฟค่ะเป็นเวลา2นาทีแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันเนาะ เปิดออกมาหน้าตาเป็นยังไงมาดูกันค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้เนาะ แม่ก็คือมาคนคนเขาไป หน้าตาเหมือนสลามมากด้วยค่ะ ไม่ใช่สลามนะอันนี้กินได้นะปกติสลามก็กินได้ปะ <laughs> มาปิดถุงพลาสติกคืนเนาะแล้วก็จะเอาเข้าไมโครเวฟอีกรอบหนึ่งค่ะ รอบสองมาดูแป้งของเรากันค่ะสุกหรือยัง สุกแล้วเนาะสีแบบนี้โอแล้ว คนต่อไปค่ะ โอเคแล้วค่ะรอบนี้คือสุกแล้ว อันนี้ขแมรก็คือใส่น้ำตาล2ช้อนโต๊ะเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆชอบหวานกว่าขแมรอะใส่ได้2ช้อนโต๊ะครึ่งถึง3ช้อนโต๊ะเลยอะ สลามชัดๆ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปวางบนแป้งที่คั่วก่อนหน้าโน้นค่ะ แต่คั่วไว้ก่อนหน้าโน้นเอามาเทใส่ลงในถาดได้เลยค่ะ จะเป็นถาดหรือว่าใช้เขียงก็ได้เนอะ แป้งที่เราเอาออกมาจากไมโครเวฟเนาะจะมาตักเขาใส่ลงไปในแป้งแห้งค่ะ ปั๊บเนี่ย เอาแป้งโรยไปเนาะพยายามเอามือแตะแป้ง จะได้ไม่ติดนิ้วอะค่ะ เขาจะเด้งดึงเด้งดึง <laughs> ยังอุ่นๆอยู่ค่ะ <laughs> เด้งดึงเด้งดึงเสร็จแล้วก็แม่ก็คือจะพยายามยืดยืดเขาเพราะว่าจะมาตัดเป็นชิ้นๆน่ะเนาะ มัน 5-6 ชิ้นแล้วกันเนาะ3 4 5 6ค่ะ มาเริ่มต้นปั่นครีมกันค่ะแม่ใส่วิปปิ้งครีมลงไปเนาะ มาเริ่มปั่นกันเลยค่ะ แม่จะทยอยใส่น้ำตาลเนาะ เป็นน้ำตาลทรายละเอียดไปเลยค่ะ ถ้าจะให้ดีเนาะแม่ก็คือแนะนำให้เพื่อนๆใส่เป็นน้ำตาลไอซิ่งค่ะ แม่ก็คือจะเอาตั้งยอดได้แค่นี้พอเนาะ ไม่ได้เอาแข็งมากค่ะ จากนั้นเนาะใช้แป้งโรยให้ทั่วเขียงค่ะ แม่จะมาคลึงเขานิดหนึ่งเนาะ แล้วก็ใช้นิ้วช่วยจะได้เร็วๆเนาะแม่ว่า เสร็จแล้วมาทำหลุมตรงกลางค่ะ ตักครีมสดใส่ไปเลยเฮ้ยเยอะไปป่ะเนี่ย ตามด้วยสตรอเบอรี่ค่ะ แม่มาปิดไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเป็นด้านข้างเข้าหากันเนาะ จัดแต่งทรงให้กลมตามชอบค่ะ เป็นอันเรียบร้อย หน้าตาโฮมเมดหน่อยเนาะ เขาจะหนึบหนึบหนึบเนี่ยค่ะ มาชิมให้เพื่อนๆดูเนาะ ฟินมาก นุ่มอ่ะสตรอเบอรี่กับครีมสดเข้ากันมากจะบอก ทำสดอะแม้ว่ามันอร่อยกว่าซื้อกิน <laughs> ยาวเลย เหลืออีก1แพ็คเด้อค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้แม่ทำเมนูอะไรเกี่ยวกับสตรอเบอรี่อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์มาเยอะๆเนาะ วันนี้แม่ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมเด้อค่ะ ถ้าไม่อยากพลาด ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามไว้เนาะ พบกับแม่อีกทีคลิปหน้าวันนี้สวัสดีเด้อค่ะ บาย สวัสดีแม่เอาบางพลปฏิซิมนะคะ วันนี้แม่มีของมาฝากเพื่อนๆ